ความเดิมตอนที่แล้ว พระองค์ทอดพระเนตรไปทางทิศใต้ แสงจันทร์จับต้องแนวสวนแตงในพระราชอุทยาน ลมหอบกลิ่นหอมหวานลอยมาแผ่วเบา พระองค์ทรงยิ้ม คืนนี้จะไปดูสวนเสียหน่อย นานแล้วไม่ได้เห็น พระมหากษัตริย์ทรงถือเพียงคบเพลิงเล็ก ไม่รับสั่งให้ใครติดตาม ทรงประสงค์จะเดินอย่างสามัญชน เพื่อฟังเสียงแผ่นดินยามหลับตามพระดำริของพระองค์ ดีนัก คืนวันอภิเษกของธิดาเรา เราจะให้แตงสวนนี้ขึ้นโต๊ะเลี้ยงแขกเมืองทุกโต๊ะ ให้ความหวานของสวนนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขของแผ่นดิน
ประโยคนั้นราวค้อนเหล็กที่ทุบลงกลางอกของแตงหวาน เขาเงยหน้าช้าๆ แสงจันทร์สะท้อนในดวงตาเป็นแวววาวประหลาด พระองค์จะให้นำแตงส่วนนี้ไปถวายในวันอภิเษกของพระธิดา หรือ ใช่แล้วเจ้าหนุ่ม นั่นคือเกียรติสูงสุดสำหรับเจ้า ชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเงยหน้าช้าๆ น้ำตาไหลจากหางตา แต่รอยยิ้มกลับคมราวคมมีด
สิ้นคำ เขาชูหอกเงินขึ้นเหนือศีรษะ แสงจันทร์แล่นผ่านคมโลหะเป็นเส้นสายขาวเย็น ก่อนคมแสงนั้นจะตกลงฉับเดียว เงาเลือดสาดซ่านกลางสวนแตง พระมหากษัตริย์ทรงสะดุ้ง ดวงเนตรเบิกกว้าง พระโลหิตหลั่งรินลงบนพื้นดิน กลิ่นเหล็ก ผสมกลิ่นแตงหวาน จนไม่อาจแยกออกจากกัน เจ้าทำสิ่งใดลงไป แตงหวาน สิ่งที่พระองค์สอนข้าคือ ไม่มีใครอยู่เหนือฟ้า แม้แต่กษัตริย์ เสียงพระองค์ขาดหายไปในลมหายใจสุดท้าย พระวรกายล้มลงท่ามกลางเถาแตงที่แตกกระจาย
จันทร์ยังลอยเหนือฟ้า แต่แสงของมันกลับเย็นยะเยือก เงาแตงหวานยืนทาบเหนือพระวรกายอันไร้วิญญาณ เลือดไหลจากปลายหอกลงสู่ดิน ซึมเข้าเถาแตงที่เคยอาบน้ำค้าง เขาคุกเข่าลง จับแตงลูกหนึ่งขึ้นมา มันแตกน้อยๆ เพราะแรงพระวรกายที่ล้มทับ กลิ่นหอมหวานฉุนจนแทบอาเจียน แตงที่พระองค์โปรดจะกลายเป็นแตงแห่งราชาใหม่ เขาเอามือเปื้อนเลือดแตะผลแตงนั้น และหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะสะท้อนในเงาปราสาทราวเสียงปีศาจหัวเราะกับฟ้า
รุ่งสาง เสียงระฆังยามดังขึ้นทั่วเมือง ชาววังตื่นจากหลับไหล โดยไม่รู้ว่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งพระนคร หลับไม่ตื่นอีกแล้ว
ลมเช้านำกลิ่นแตงหอมแรงผิดปกติลอยเข้าวัง พระธิดาเบือนหน้าไปทางทิศใต้ ลมหอมชวนเวียนหัว ดวงตาพระนางพร่าไหวราวมีบางสิ่งขาดหายไปจากโลก เขาลากพระวรกายไร้วิญญาณของกษัตริย์ ขึ้นแท่นไม้ที่เคยใช้วางตะกร้าแตง ดวงเนตรของพระองค์ลืมค้างมองขึ้นฟ้า ดวงตาที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเมตตา บัดนี้สะท้อนเพียงแสงจันทร์อันเยียบเย็น พระองค์สอนให้ข้ารู้จักความหวานของดิน แต่ไม่เคยบอกว่า ความหวานนั้นมาจากเลือดของใคร แตงหวานพูดเสียงสั่น มือของเขาเปื้อนเลือดทั้งสองข้าง แต่แววตากลับสงบนิ่งอย่างประหลาด เหมือนผู้ที่เชื่อว่ากำลังสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ เขายกแตงลูกหนึ่งขึ้นมาช้าๆ ผลแตงนั้นเปื้อนเลือดจนเปลือกกลายเป็นสีแดงคล้ำ เขาหยิบหอกเงินที่ยังมีรอยเลือดติดอยู่ วางผ่านลงบนแท่นไม้ และคุกเข่าก้มกราบพระศพ ข้าขออภัย แต่ข้าเลือกหนทางของข้าเอง
ลมเช้าพัดแรงขึ้น จู่ๆก็เกิดเสียงแตกจากเถาแตง เสมือนแผ่นดินสั่นไหว ดอกแตงสีขาวปลิดปลิววูบเดียว ก่อนเปลี่ยนเป็นสีเลือด ราวกับธรรมชาติเองรับรู้ถึงบาปของเขา เขาเดินออกจากสวนด้วยรอยเลือดติดฝ่าเท้า ทหารยามคนแรกที่พบเขา รีบคุกเข่า เพราะเห็นเครื่องหมายหอกเงินที่พระมหากษัตริย์ทรงประทาน สัญลักษณ์แห่งคนโปรด พระองค์เสด็จหรือไม่พะยะค่ะ พระองค์บรรทมแล้ว แตงหวานตอบสั้น ดวงตาไร้แวว ทรงมีรับสั่งสิ่งใดต่อพวกข้าหรือไม่ มีสิ ให้จัดเตรียมวังสำหรับการเปลี่ยนรัชกาลเดี๋ยวนี้
เสียงเขาหนักและเด็ดขาด จนทหารไม่กล้าแม้แต่จะถามต่อ พวกเขารีบออกไปทำตามคำสั่งทันที แตงวานย่างเท้าเข้าสู่พระราชวังหลวง ประตูหินที่เคยต้องการตราราชาในการเปิด กลับค่อยๆแยกออกเองราวกับยอมจำนนต่อโชคชะตา เงาของเขาทาบยาวไปบนพื้นศิลา เหมือนร่างของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ พระธิดาแห่งแผ่นดินยังคงบรรเลงพิณอยู่ในตำหนัก นางมิได้หลับทั้งคืน เสียงสายพิณแผ่วบาง เปรียบดังเสียงลมหายใจสุดท้ายของนครหลวง เมื่อบานประตูเปิดออกอย่างกระทันหัน พระนางเงยหน้าขึ้น ดวงตากว้างสะพรึง
เจ้าคือ แตงหวานหรือ ทาสผู้เฝ้าสวนแตงของพระบิดา พระนางถอยหลังหนึ่งก้าว เห็นเลือดเปรอะอยู่บนมือและเสื้อผ้าของเขา ดวงเนตรของนางสั่นสะท้าน นี่มันเกิดสิ่งใดขึ้น
พระบิดาของพระองค์เสด็จสู่ฟ้าแล้ว เสียงของเขาเรียบเย็น แต่ถ้อยคำนั้นกลับเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ พระธิดาทรุดลงทันที น้ำตาเอ่อคลอ พระหัตถ์สั่นระริก
เจ้าพูดสิ่งใด เจ้ากล้าหรือ
เสียงเขาหนักและเด็ดขาดจนทหารไม่กล้าแม้แต่จะถามต่อ พวกเขารีบออกไปทำตามคำสั่งทันที แตงหวานย่างเท้าเข้าสู่พระราชวังหลวง ประตูหินที่เคยต้องการตราราชาในการเปิด กลับค่อยๆ แยกออกเอง ราวกับยอมจำนนต่อโชคชะตา เงาของเขาทาบยาวไปบนพื้นศิลา เหมือนร่างของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เสียงของเขาเรียบเย็น แต่ถ้อยคำนั้นกลับเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ พระธิดาทรุดลงทันที น้ำตาเอ่อคลอ พระหัตถ์สั่นระริก เจ้าพูดสิ่งใด เจ้ากล้าหรือ ข้ากล้า เพราะเลือดของกษัตริย์ได้ทำให้ข้าเป็นผู้สืบต่อบัลลังก์นี้แล้ว เขาก้าวเข้าใกล้ พระธิดาถอยหนีจนหลังชนเสา เจ้าฆ่าพระบิดาข้า เจ้าฆ่ากษัตริย์ของแผ่นดิน ข้าเพียงคืนความเป็นธรรมแก่ฟ้า ข้าคือผู้ที่แผ่นดินเลือก น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งที่ปลอมปนด้วยศรัทธา พระนางตะโกนเรียกทหาร แต่เงียบ ไม่มีใครตอบ ไม่มีเสียงฝีเท้าใดขยับ เพราะคนของต่างหวานได้สั่งปิดประตูวังเสียแล้ว เจ้าต้องการสิ่งใดจากข้า เพียงให้พระองค์อยู่เคียงข้างข้า ในฐานะมเหสี พระธิดาชะงัก ในตาเต็มไปด้วยความขยะแขยงและเจ็บปวด ข้าจะไม่มีวันร่วมมือกับผู้ทรยศ หากพระองค์ปฏิเสธ ข้าก็จำต้องทำให้แผ่นดินนี้รู้ว่า ราชินีแห่งขอมคือผู้ใด เขาเอื้อมมือคว้าข้อมือนาง ดวงตาสองคู่ปะทะกัน หนึ่งเปี่ยมด้วยไฟบาป อีกหนึ่งเต็มไปด้วยเกียรติแห่งสายเลือดกษัตริย์ พระธิดาเอ่ยเสียงสั่นแต่มั่นคง เจ้าฆ่าพระบิดาเพื่อครองแผ่นดิน แต่เจ้าลืมไปหรือว่า ดินนั้นอาบเลือดของผู้ที่เจ้าฆ่า ไม่มีบัลลังก์ใดที่ตั้งอยู่บนบาปแล้วไม่พังทลาย แตงหวานหยุดนิ่งชั่วขณะ แววตาที่เคยแข็งกร้าวกลับสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะเปลี่ยนเป็นความเดือดดาล งั้นก็ให้คำสาปของพระองค์เป็นเพียงลม ข้าจะเป็นราชาแห่งดินนี้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใด เขาผลักประตูออก เสียงสนั่นสะเทือนทั่ววัง และในยามนั้นเอง เมฆดำก็ก่อตัวเหนือยอดปราสาท ฟ้าผ่าลงกลางนคร เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องราวเทพเจ้าประนาม
คืนนั้นเอง ชาวเมืองบางส่วนเห็นเงาชายคนหนึ่ง สวมผ้าคลุมเปื้อนเลือด ยืนเหนือหอปราสาทกลางสายฝน แล้วเปล่งเสียงประกาศต่อฟ้า จงจำชื่อข้าไว้ ราชาแตงหวาน ผู้ที่ได้ครองบัลลังก์ด้วยมือของตนเอง สายฟ้าผ่าตรงกลางพระนครอีกครั้ง แสงสีขาวสาดทั่วเมืองก่อนมืดสนิท และนับแต่นั้น ความหวานของแตงสวนหลวงไม่เคยกลับมาอีกเลย มีเพียงรสขมของบาปที่ฝังรากอยู่ในดินแห่งอาณาจักรขอมไปชั่วกาล
เสียงฟ้าผ่าดังก้องราวคำรามของเทวะ บนฟากฟ้าที่แผ่ด้วยเมฆดำสีเทาเข้ม เงาปราสาทหลวงแห่งพระนคร บิดเบี้ยวในแสงสายฟ้า เหมือนเงาผีของอาณาจักรที่กำลังหายใจเฮือกสุดท้าย สายฝนเทกระหน่ำตลอด3 วัน 3 คืน ดินในสวนหลวงกลายเป็นสีคล้ำเลือด กลิ่นแตงเน่าผสมกลิ่นคาวเหล็ก จนสัตว์ทั้งหลายไม่กล้าเข้าใกล้ ผลแตงที่เคยเขียวสด กลับแตกออกเองเป็นสิ่งเสียง เมล็ดด้านในดำสนิทราวหินจากนรก พระธิดาแห่งแผ่นดินยังคงถูกกักในตำหนัก บ่าวไพร่หนีหายเพราะหวาดกลัวราชาองค์ใหม่ ท้องฟ้ามืดราวยามราตรีแม้เป็นกลางวัน พระธิดาทรงนั่งพนมมือหน้าพระพุทธรูปองค์น้อย น้ำตาหยดลงบนพื้นหินทีละหยด เสด็จพ่อ หากบาปของทาสนั้นล่วงเกินฟ้า ขอให้ข้ารับคำสาปแทนพระองค์ ขอให้ความหวานกลายเป็นพิษ ขอให้ราชบัลลังก์ของเขาไม่มีวันร่มเย็น
บนยอดปราสาทราชาแตงหวาน กษัตริย์ผู้ชโลมงกุฎด้วยเลือด ประทับบนบัลลังก์ศิลา พระเนตรสั่นไหวด้วยอำนาจและความหลง ด้านข้างคือหอกเงิน ซึ่งยังมีรอยเลือดติดแน่น ทหารและขุนนางหมอบราบเบื้องหน้า พวกเขาไม่กล้าสบตา เพียงรับพระบัญชาอย่างกลัวตาย ตั้งแต่วันนี้จงจารึกชื่อข้าว่า พระเจ้าราชาแตงหวาน กษัตริย์ผู้ปลดแอกจากราชวงศ์วรมัน พระพุทธเจ้าข้า เสียงตอบขานดังพร้อมกัน แต่ไร้ชีวิต
เขาเงยหน้าขึ้นมองฟ้า แสงสายฟ้าส่องลงบนพระพักตร์ที่เปรอะเลือดคล้ำ รอยยิ้มของเขากลับงามประหลาด ราวคนที่คิดว่าตนได้กลืนสวรรค์ไว้ในมือ ทว่าทันใดนั้น ลมแรงพัดผ่านหอสูง ประทีปทุกดวงดับพรึบ เหลือเพียงแสงจันทร์สีแดงเข้มส่องลอดหน้าต่าง ราวแสงเลือดของพระมหากษัตริย์องค์ก่อนที่ยังไม่ยอมไปไหน เสียงบางอย่างดังลอดขึ้นจากพื้นหิน เสียง ปุด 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 คล้ายฟองน้ำเดือด พระเนตรของแตงหวานหันมองพื้นตรงหน้าบัลลังก์ซึ่งเริ่มมีรอยแตกร้าว นี่มันอะไรกัน
จากรอยแยกนั้นละอองควันสีดำค่อยๆลอยขึ้น เหมือนเงาของเถาแตงกำลังไต่ขึ้นจากใต้ดิน เสียงครางเบาๆดังในอากาศ เสียงที่คล้ายทั้งสายลม และเสียงของพระมหากษัตริย์ที่สิ้นพระชนม์ เจ้าทำให้ดินต้องดื่มเลือดของเรา เจ้าทำให้ความหวานกลายเป็นบาป เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในหัวแตงหวาน เขาทรงพระดำรัสกลับไปด้วยเสียงสั่น
ข้าเป็นผู้ถูกเลือก ฟ้าให้ข้าครองแผ่นดินนี้ ไม่ ฟ้าไม่ได้เลือกเจ้า เจ้าคือผู้แย่งชิงจากฟ้า เสียงนั้นกลายเป็นเสียงหัวเราะเยือกเย็น ดังทั่วทั้งหอปราสาท จากนั้นสายลมแรงหมุนวนจนผ้าม่านปลิวคว้าง เถาแตงสีดำแตกขึ้นจากพื้น บิดพันขาของกษัตริย์ใหม่ไว้แน่น เขาพยายามกระชากออก แต่ยิ่งดิ้นเถายิ่งรัดแน่นจนโลหิตไหล พระพักตร์ซีดเผือด ปล่อยข้า ข้าคือราชาแห่งอาณาจักรนี้
เสียงฟ้าผ่าดังซ้ำอีกครั้ง จนพื้นหอปราสาทสั่นสะเทือน รอยแยกขยายกว้าง แสงแดงจากใต้ดินฉายขึ้นราวเปลวเพลิงนรก เถาแตงสีดำกลืนขาขึ้นถึงพระเพลา พระหัตถ์ที่ถือหอกเงินเริ่มสั่น ในตำหนักของพระธิดา ลมพัดแรงจนประตูเปิดอ้า นางลุกขึ้นมองไปทางยอดปราสาท เห็นแสงสีแดงพุ่งขึ้นสู่ฟ้า ดวงตาพระนางฉายแววโศกปนสำนึกแห่งกรรม
นางหยิบเครื่องรางที่พระบิดาเคยมอบให้ไว้ ลูกแก้วใสแกะลายเถาแตง ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเลือด นางกำมันแน่น แล้วท่องคาถาสืบจากพราหมณ์หลวง ดินที่อาบเลือดจงกลืนคืนดิน ความหวานจงกลายเป็นพิษ ผู้ทรยศจงไม่มีแผ่นดินให้เหยียบ และขอให้เมืองนี้จมอยู่ในเงาแห่งบาปจนกว่าฟ้าจะให้อภัย เสียงของนางกลายเป็นเสียงก้องสะเทือนทั่วเมือง ราวกับแผ่นดินทั้งผืนรับรู้คำสาปนั้น
ราชาแตงหวานร้องลั่นเมื่อเถาแตงรัดแน่นถึงพระอุระ เขาหอบหายใจ ดวงตาเบิกกว้างเห็นภาพหลอน เห็นพระมหากษัตริย์องค์ก่อนยืนอยู่ตรงหน้า ทรงถือหอกเงินที่สะอาดปราศจากเลือด คำพูดนั้นดังแผ่ว ก่อนร่างของกษัตริย์องค์ก่อนจะสลายเป็นฝุ่นแสงและพัดหายไปกับสายลม
ทิ้งให้แตงหวานกรีดร้องอย่างสิ้นสติ เถาแตงสีดำกลืนร่างของเขาจนเหลือเพียงมงกุฎตกกระทบพื้น เงียบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงฝนตกใส่หลังคาศิลา
รุ่งเช้า เมฆดำยังไม่จาง ชาวเมืองลืมตาตื่นขึ้นมาพบว่า ปราสาทหลวงพังครึ่งหนึ่ง พระราชวังที่เคยโอ่อ่าถูกต้นไม้แปลกประหลาดปกคลุม เถาแตงสีดำเลื้อยเต็มกำแพง ไม่มีผู้ใดพบศพของราชาแตงหวาน มีเพียงรอยเลือดสีคล้ำบนบัลลังก์ศิลา และแตงลูกหนึ่งที่กลายเป็นหินสีแดง พระธิดาเสด็จออกจากตำหนัก นางยืนกลางฝน น้ำตาไหลปนหยาดน้ำฝนอย่างเงียบงัน ฟ้าได้ลงโทษแล้ว แต่ข้าก็สูญเสียทุกสิ่งเช่นกัน ลมหอบกลิ่นแตงที่เน่าและเลือดที่เย็นเฉียบพัดผ่าน พระนางเงยหน้ามองท้องฟ้าอันหม่นมัว หากยังมีชีวิตในชาติภพใด ขอให้ข้าได้ชดใช้บาปนี้จนสิ้น
สายลมแห่งกาลเวลาได้พัดพาอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ ให้จมหายไปในเงาแห่งอดีต ปราสาทศิลาอันสูงส่งที่เคยส่องแสงสะท้อนแดดเช้า กลายเป็นเพียงเศษซากแห่งตำนาน บารายที่เคยอุดมด้วยสายน้ำกลายเป็นบึงขุ่นเงียบ และสวนแตงหลวงที่ครั้งหนึ่งเคยหอมหวาน กลับกลายเป็นผืนดินร้างที่ไม่มีสิ่งใดงอกงาม ผู้คนรุ่นหลังต่างเล่าขานว่า ทุกคืนเดือนเพ็ญเสียงลมจะพัดผ่านยอดปราสาทหินร้าง พร้อมกลิ่นแตงสุกหอมเจือกลิ่นเลือด กลิ่นแห่งบาปที่ไม่มีวันจาง หลายร้อยปีผ่านไป ราชอาณาจักรใหม่เกิดขึ้นแทนที่แผ่นดินขอมเก่า ผู้คนเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนศาสนา เปลี่ยนธงเหนือหัว แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือ เงาของคำสาป มันแผ่ซ่านอยู่ในทุกลมหายใจของดินผืนนี้ ครั้งหนึ่ง กษัตริย์องค์ใหม่จากแดนอื่นนำทัพเข้ามา เมืองแตก ปราสาทหินถูกตีแตกเหมือนกระเบื้อง เชลยศึกนับพันถูกจองจำ ถูกลากโซ่ตรวนไปสร้างนครใหม่ เสียงโอดครวญของผู้คนดังสะท้อนก้องไปถึงภูผา เหตุใดฟ้าจึงทอดทิ้งเราไว้ในมือศัตรู พราหมณ์ผู้เฒ่าตอบเพียงเสียงแผ่ว เพราะเลือดยังไม่ชำระ เพราะคำสาปยังไม่สิ้น
กาลเวลาหมุนเวียน แผ่นดินที่เคยเป็นราชธานีแห่งขอม กลับกลายเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรอื่น ผู้คนต้องทำงานรับใช้ ต้องก้มหน้าถือไถแทนการถือหอก ลูกหลานกษัตริย์กลายเป็นคนรับใช้ บัลลังก์ศิลาแตกสลาย เหลือเพียงซากเงาในป่า
ทุกครั้งที่ผู้ใดลุกขึ้นหมายจะรวบรวมอำนาจคืน ภัยพิบัติจะตามมา ฝนแล้ง น้ำท่วม โรคระบาด ราวฟ้าไม่ยอมให้แผ่นดินนี้ได้ลืมบาปที่เคยทำ ฟ้าไม่ลืม ดินไม่ลืม เลือดที่เจ้าหลั่งยังอุ่นอยู่ในอกของแผ่นดิน ทุกก้าวของเจ้าคือเสียงคร่ำครวญของผู้ถูกหักหลัง
จารึกหินที่แตกเครื่องหนึ่งยังคงอยู่ใต้รากไม้ใหญ่กลางป่า บนศิลาเก่ามีถ้อยคำที่แทบอ่านไม่ออก แต่ผู้รู้บางคนแปลได้เพียงประโยคสุดท้ายว่า ตราบใดที่เลือดแห่งทาสยังไหลในสายโลหิตของแผ่นดินนี้ ดินจะไม่สงบ น้ำจะไม่ใส และผู้คนจะต้องก้มหน้ารับใช้ผู้อื่น เพื่อระลึกถึงคืนหนึ่งที่บุตรแห่งดินได้ฆ่าพระเจ้าแห่งฟ้า
เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายร้อยปี แผ่นดินขอมเก่าก็กลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งในอาณาจักรที่กว้างกว่า ผู้คนพูดภาษาใหม่ ลืมชื่อของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่ยังอยู่คือความโค้งของหลังและสายตาที่หวาดกลัวอำนาจ คำสาปของราชาแตงหวานยังไม่สิ้น มันกลายเป็นรากแห่งโชคชะตา ฝังอยู่ในทุกเผ่าพันธุ์ของผู้คนที่เคยเป็นทาสและผู้ทรยศ ให้จำไว้ว่า ครั้งหนึ่ง บรรพบุรุษของพวกเขาคือทาสผู้คิดคดต่อแผ่นดินขอม และตราบใดที่โลกยังมีฟ้าเหนือหัว คำสาปนั้นจะยังลอยอยู่ในสายลม กลิ่นแตงหวานจะยังหอมเจือเลือดทุกครั้งที่ฝนตกเหนือปราสาทหิน เตือนทุกดวงวิญญาณว่า บาปของการทรยศไม่มีวันสิ้นสุด ชั่วกาลปาวสาน